โปลิสจับตำรวจท่านผู้ฟังรับสองคน ตำรวจนอกแถวแล้วครับพัวพันในเรื่องของเครือข่ายยาเสพติดนั่นครับ มีหน้าที่ปราบที่ไหนได้นะท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวข่าวนี้นี่พลตำรวจโทสันติชัยนิรามัยผู้บัญชาการตำรวจอะไรนะป้องกันและปราบปรามยาเสพติด นะก็เข้าควบคุมตัวร้อยตำรวจโทวีรการครับเป็นรองสารวัตรสืบสวน กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีโอ้โห สืบจังหวัดด้วยนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งนี่ก็สิบตำรวจเอกยุรนันท์ผู้บังคับหมู่ กองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี นะครับโรงพักเดียวกันงานสืบสืบจังหวัดเหมือนกันนะทุกฟังครับนะนี่พวกนี้นี่สืบจับได้ทั่วจังหวัดเลยนะทุกฟังครับใหญ่นะใหญ่นะครับ โดย อ่านี่ก็แจ้งข้อหาร่วมกันฟอกเงินนะฟอกเงิน โดยเจ้าหน้าที่เขายึดอายัดทรัพย์สินเครือข่ายนี้นะครับครั้งที่หนึ่งมูลค่า สิบเอ็ดล้านสี่แสนสองหมื่น ครั้งที่สอง ยี่สิบสี่ล้านอ่ายี่สิบสามล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน รวมมูลค่า สามสิบห้าล้านสองแสนเก้าพัน บาทครับ สืบเนื่องจาก สิบเก้า มกราที่ผ่านมาเนี่ย นะตำรวจปราบปรามยาเสพติดเขาจับกลุ่มกลุ่มพักยาเสพติดในพื้นที่ชั้นในโดยลักลอบลำเลียงมาจากจังหวัดเลย เครือข่ายนายธีรยุทธ์นะหรือว่าในเบียร์ครับนะจำนวนสองคนก็คือในกฎตกรและก็นางสาวพัตรา จับพร้อมยาบ้าสามล้านเม็ด ซึ่งก็ซุกซ่อนมาในรถยนต์อีซูซุมิวเอ็กซ์สีขาวทะเบียนอุดรธานีเขาไปจับได้ที่บ้านหลังหนึ่งที่อำเภอเมืองนครปฐม จากการสืบสวนขยายผลสามารถรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายจับเครือข่ายอีกห้าคนนะ ก็คือในธีรยุทธ์นี่แหละผู้สั่งการนะครับหลบหนีอยู่นะมีหมายจับครับในวงศกรอันนี้เป็นผู้จัดหายาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านหลบหนีอยู่นะในปัญญานะนี่จับแล้วนางสาวอัญมณีนี่จับแล้ว ในภัทรพงศ์นะโดนจับแล้ว เขาตรวจสอบเส้นทางการเงินพบกลุ่มคนที่ทำหน้าที่ยักย้ายถ่ายโอนเงินของกลุ่มเครือข่ายดังกล่าวอีกหลายราย โดยสามารถจับกุมตัวได้แล้วสองรายก็คือในกฤษดาและก็นายสุรศักดิ์ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังตรวจสอบพบว่ามีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องกับการรับเงินสดที่ถอนออกจากบัญชียาเสพติดของนายกฤษดา ก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานขอศาลออกหมายจับสองรายนี้แหละนะแล้วก็จับได้ในที่สุด อืมนะอ่ะเรียบร้อยไปนะครับอ่าเงินเดือนตำรวจมันน้อยไม่ค่อยจะพอกินหรืออย่างไร นะถึงได้ต้องมาหาจ็อบแบบนี้เนาะ ไพโรจน์สังวริบุตรนะครับนะพระเอกขวัญใจวัยรุ่นยุคนู้นเลยนะครับนะเล่นหนังเรื่องวัยอลวนคู่กับลลนาสุราวันดังเปรี้ยงปร้างเลยนะฟังจำได้เนาะ ก็เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อนี่นะปรากฏว่า นะ ปัญหาไม่จบนะมีปัญหาขึ้นมาเรื่องของมรดก เอ่อทรัพย์สินมรดกท่านผู้ฟัง นะลูกทรงลูกสาวนะลูกเลี้ยงอะไรต่างๆนานาพวกนี้นะมีปัญหากันเรื่องของมรดกครับ ที่สำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนครับ นะที่ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะที่กทมนายแทนคุณจิตอิสระประธานชมรมสันติประชาธรรม นำตัวนางสาวพลอยรัตน์ชินรัตน์อายุห้าสิบปีซึ่งเป็นภรรยาของเอ๋ไพโรจน์สังวริบุตรดาราอาวุโสผู้ล่วงลับก็พาเข้าพบกับอัยการ นะครับอัยการประจำสำนักงานอัยการสูงสุดเพื่อขอคำปรึกษาทางกฎหมาย กรณีถูกให้ออกจากบ้าน นะบ้านที่อาศัยอยู่กับสามีมานานกว่า ยี่สิบ ปี นายแทนคุณเขาบอกว่านางสาวพลอยรัตน์เนี่ยคบหากับไพโรจน์สังวริบุตรมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วก็จัดงานแต่งงานกันที่กรุงเวียนนาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน หลังการเสียชีวิตของไพโรจน์สังวริบุตรก็เลยเกิดความขัดแย้งกับลูกสาวจากเมียคนแรก นะของไพโรจน์นะครับ ซึ่งก็ร้องต่อศาลขอเป็นผู้จัดการมรดกแล้วก็เปลี่ยนกุญแจบ้านทำให้เธอไม่สามารถเข้าไปอยู่หรือเข้าถึงทรัพย์สินบางส่วนอย่างเช่นฮาร์ดดิสก์แหวนมรดกแล้วก็พระเครื่องอืม นางสาวพลอยรัตน์บอกว่าบ้านหลังเนี้ยเนื้อที่แปดสิบตารางวา ก็ตั้งอยู่ในพื้นที่สำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการโดยเธอกับไพโรจน์สังวริบุตรได้รีโนเวทเป็นสตูดิโอแล้วก็อาศัยอยู่ร่วมกันแม้ไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่มีชื่อในทะเบียนบ้านตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง หลังวันที่หนึ่งกรกฎาคมก็พบว่ากุญแจบ้านถูกเปลี่ยนก็จึงแจ้งความที่สภ.สำโรงเหนือเพื่อให้ตำรวจ เป็นพยานและตรวจสอบทรัพย์สินในบ้านต่อมาวันที่ห้ากรกฎาคมขณะกลับเข้าไปในบ้านเธอถูกตำรวจแจ้งบุกรุกและต้องออกจากบ้านทั้งที่อาศัยอยู่มา ยี่สิบ ปีทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจก็เลยมาขอคำปรึกษาทางกฎหมายเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตนเองนางสาวพลอยรัตน์ยังเรียกร้องขอดูใบมรณบัตรและขอทราบสาเหตุการเสียชีวิตของไพโรจน์ เพื่อให้เกิดความชัดเจนและเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเออ นะครับ เมียเก่าเมียใหม่ท่านผู้ฟัง <laughs> เออ นะลูกเมียเก่านะกับเมียใหม่อืม อ่าอีตอนอยู่ก็ไม่ได้จัดการให้มันเรียบร้อยท่านผู้ฟังนะนะคนข้างหลังก็เลยต้องมาทะเลาะกันอย่างนี้นะครับ